มูลด้านการลงทุนทองคำคุณจะไม่พลาดทุกโอกาสทองมองขาดทุกโอกาสการลงทุน และเช่นเคยนะครับสำหรับใครที่มีคำถามนะครับก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับในช่วงท้ายรายการเราพูดคุยกัน เราบอกว่าช่วงนี้นะครับราคาทองคำนะครับก็ดูซบเซากันนิดนึงนะครับวิ่งกันไม่ค่อยกว้างสักเท่าไหร่นะครับโดยปัจจัยที่ต่างทุกคนนะครับต่างเฝ้ารอนะครับการประชุมเฟดในครั้งนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ Market Update นะครับ ราคาทองคำนะครับเมื่อวานเนี่ยทำจุดต่ำสุดนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะครับสูงสุดเมื่อเช้าอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบห้า ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะครับค่าเงินบาทบ้านเรานะครับแข็งค่าสุดอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดเก้าห้า นะครับอ่อนค่าสุดอยู่ที่ สามสิบแปดจุดหนึ่งสี่ นะครับผม ดอลลาร์ index นะครับแข็งค่าขึ้นมาเล็กน้อยนะครับจากหนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบจุดเจ็ดหก จุดเนี่ยขึ้นมาที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดหกสาม จุดนะครับดาวโจนส์นะครับปิดลบที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดแปดห้า จุดนะครับยืนอยู่ที่ สามหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสามสิบสองจุดเก้าห้า จุดนะครับผมราคาน้ำมันนะครับก็มีย่อลงไปเล็กน้อยนะครับสูงสุดอยู่ที่ แปดสิบเจ็ดจุดเก้าสาม ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับ ลดลงต่ำสุดอยู่ที่ แปดสิบห้าจุดสามแปด นะครับผม ส่วนพันธบัตรสหรัฐสิบปีนะครับวิ่งอยู่ในเลน สี่จุดศูนย์สอง ถึง สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ค่อนข้างที่จะวิ่งในกรอบแคบๆนะครับ แล้วก็เปิดต้นเดือนมาเลยนะครับ เอส พี ดี อาร์ เนี่ยขายทองคำนะครับที่ สองจุดศูนย์สอง ตันนะครับมายืนอยู่ที่ตอนนี้ยืนอยู่ที่ เก้าร้อยยี่สิบจุดห้าเจ็ด ตันนะครับผมก็ราคาทองคำ อ่า เอส พี ดี อาร์ ก็โจหัวเดือนนี้ในการขายก่อนเลยนะครับ มาดูข่าวเมื่อคืนนะครับก็ตอน สองทุ่มสี่สิบห้า นะครับก็เป็นดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อนะครับในเขตชิคาโกของสหรัฐนะครับก็ออกมาเนี่ยค่อนข้างที่จะ ต่ำกว่าคาดการณ์นะครับโดยที่คาดการณ์อยู่ที่ สี่สิบเจ็ด จุดนะครับ เปิดมาเพียง สี่สิบห้าจุดสอง จุดเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ตอน ห้าโมงนะครับก็จะเป็น ซี พี ไอ ของทางฝั่งยูโรโซนนะครับผมก็ออกมาเนี่ยต้องบอกว่าตัวเลขเงินเฟ้อของ ฝั่งยุโรปเนี่ยก็มีปรับเพิ่มขึ้นมากกว่าคาดนะครับจาก สิบจุดสอง เนี่ยขึ้นมาที่ สิบจุดเจ็ด นะครับ ในส่วนของ จี ดี พี เนี่ยคาดว่าจะเติบโตได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับเติบโตได้เพียงแค่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับผม ก็ถือว่ายังฝั่งยุโรปก็ยังคงวิกฤตอยู่นะครับ ต่อมานะครับในคืนนี้นะครับเป็นดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตนะครับของสถาบัน ไอ เอส เอ็ม นะครับครั้งก่อนเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบจุดเก้า จุดนะครับคาดการณ์อยู่ที่ ห้าสิบ จุดก็น่าจะทรงๆตรงกลางนะครับอาจจะต้องดูว่าตัวเลขเธอออกมาน้อยกว่าคาดเนี่ยอาจจะเป็นผลบวกกับราคาทองคำได้เล็กน้อยนะครับผม แล้วก็ตำแหน่งงานเปิดใหม่นะครับ เจ โอ ที นะครับครั้งก่อนเนี่ยอยู่ที่ สิบล้านห้าหมื่นสามพัน ตำแหน่งนะครับคาดการณ์อยู่ที่ สิบ ล้านนะครับผม คงต้องเฝ้าดูต่อไปนะครับว่าตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยมีผลแค่ระยะสั้นๆนะครับเพราะสุดท้ายแล้วธีมเนี่ยธีมใหญ่เนี่ยผมว่าต่างคนต่างเฝ้ารอเรื่องการขึ้นดอกเบี้ยซะมากกว่านะครับ แล้วก็อย่างที่บอกนะครับว่าใกล้เข้ามาแล้วนะครับในสัปดาห์นี้นะครับกับการประกาศดอกเบี้ยของทางสหรัฐนะครับก็จะเห็นว่านะครับสินทรัพย์เนี่ยค่อนข้างที่จะเหมือนกับเฝ้ารอนะครับพักตัวเพื่อรอข่าวนะครับผม สำหรับใครที่ไม่อยากลุ้นและไม่อยากมีถือความเสี่ยงมากนะครับก็สามารถปิด position ก่อนได้นะครับเพื่อ ลดความเสี่ยงนะครับผมแล้วรอดูว่าตลาดตลาดเนี่ยมีความชี้ชัดมากกว่านี้ค่อยกลับเข้ามาก็ได้นะครับผม แล้วก็ต้องบอกว่าช่วงนี้นะครับข่าวรอบโลกเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างสงบเลยทีเดียวนะครับสงครามเนี่ยก็ยังไม่มีอะไรเดินหน้านะครับจีนก็ยังคงเดินหน้าปิดเมืองต่อไปนะครับทางสหรัฐเนี่ยก็น่าจะ ยุ่งอยู่กับภายในประเทศนะครับจะมีการเลือกตั้งกลางเทอมนะครับผมทุกอย่างก็เลยดูเงียบนิดนึงครับเหมือนพายุกำลังจะมาเลยนะครับผม แล้วก็เรามาดูในส่วนของทางสหรัฐแล้วกันนะครับผมก็ต้องบอกว่า ล่าสุดนะครับนายโจไบเดนนะครับประธานาธิบดีเนี่ยก็ออกมาเรียกร้องนะครับให้บริษัทน้ำมันนะครับที่ได้รับอานิสงส์นะครับผลกำไรมหาศาลเนี่ยจากวิกฤต สงครามและน้ำมันนะครับผมจนทำให้เนี่ยต้องบอกว่าช่วงนี้ บริษัทน้ำมันในแต่ละบริษัทนะครับก็ประกาศตัวเลขออกมาเนี่ยเติบโตขึ้นมามากเลยทีเดียวนะครับ ก็ได้เรียกออกมาเรียกร้องนะครับให้บริษัทเหล่านี้ครับช่วยประชาชนนะครับไม่ว่าจะเป็นการแบ่งกำไรมา support นะครับหรือเป็นการเพิ่มกำลังการผลิตนะครับและมองว่านะครับที่บริษัทกำไรขนาดนี้เพราะเกิดจากการที่บริษัทเนี่ยเอาเปรียบประชาชนนะครับผมก็เหมือนเป็นการผลักนะครับว่าให้ จะบอกว่าช่วงนี้ที่ค่าครองชีพแพงนะครับเกิดจากบริษัทน้ำมันนะครับเป็นการโกง บริษัทน้ำมันเนี่ยขูดรีดขวดเนื้อนะครับผม แล้วก็บอกกันนะครับว่าถ้าเกิดว่าไม่มีการเข้ามาช่วยเหลือเนี่ยก็จะใช้กฎหมาย Windfall Tax นะครับผมก็คือเหมือนกฎหมายที่มีการเรียกเก็บภาษีนะครับเพิ่มจาก สถานการณ์ที่ผิดปกตินะครับผม อย่างเช่นในกรณีเคสนี้ที่เกิดขึ้นก็ตามนะครับผม ก็ดูกฎหมายบ้านเขาก็ดูมีความยืดหยุ่นแปลกๆดีนะครับบางอย่างก็อาจจะดูใจร้ายนิดนึงช่วงที่ราคาน้ำมันลดลงเยอะๆเนี่ยไม่รู้มีใครช่วยเขาได้หรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวต่อไปนะครับเรามาพบกับอาจารย์ปุ้ยนะครับผู้เชี่ยวชาญทางเทคนิคของเรานะครับว่าอาจารย์คิดว่าช่วงนี้มีอะไรน่าสนใจนะแบบสนใจบ้างนะครับผม สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ช่วงนี้ก็ดูเงียบๆเหงาๆนิดนึงนะครับอาจารย์ซึมแล้วซึมอีกนะครับ
ครับ ก็ มองเป็นการปรับฐานไปแล้วกันนะฮะมองเป็น
ครับผม
การย่อตัวเพื่อสะสมกำลังต่อแล้วกันนะครับถือว่า ใครที่อยากจะได้ราคาดีๆเนี่ยนะฮะก็รอตรงนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปสู่ใน
ครับ
กราฟเทคนิคกันนะครับ ขออนุญาตแชร์กราฟครับ เมื่อวานนี้นะฮะเมื่อวานนี้นะครับเรา บอกว่า ให้ไปตั้งรับนะครับแถวแถว หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ เหรียญนะครับซึ่งมันก็มาแล้วนะฮะเมื่อ ช่วง เมื่อคืนวานนี้นะครับและก็รู้สึกจะต่อเนื่องมาจนถึงช่วงเช้านะฮะ ช่วงเช้าก็มีเจ้าลงมาที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ เหรียญนะฮะประมาณนี้นะครับแล้วหลังจากนั้นก็มีการดีดตัวกลับขึ้นไปนะครับณตอนนี้เราจะเห็นว่าปัจจุบันอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบแปด เหรียญนะครับซึ่งก็ มองดูแล้วก็จะน่าจะเป็นไปตามคาดการณ์แล้วล่ะนะครับดังนั้นเนี่ย ใครเข้าซื้อไว้นะครับเข้าซื้อทันถือรอไว้ก่อนนะครับนะถือรอไว้ก่อนนะครับนะสำหรับทองคำ แท่งในบ้านเรา นะถ้าถ้าซื้อไว้ก็ถือรอไว้เลยนะครับ Gold Spot ก็ถือรอเพื่อจะไปทำกำไรนะครับ นะทีนี้เป้าหมายเนี่ยนะครับเราเราดูว่า ทองคำเนี่ยนะครับ เนื่องจากว่ามัน มีปัจจัยในเรื่องของดอกเบี้ยเข้ามานะฮะมาเป็นปัจจัยที่กดดันตลาดอยู่นะครับ ดังนั้นเนี่ยหากเราดูแล้วเนี่ยนะครับการดีดตัวขึ้นในรอบนี้ยังไม่น่าจะไปได้ไกล นะฮะเพราะว่ายังมีเรื่องเป้าหมายดอกเบี้ยนะครับที่ที่ยังกดดันราคาอยู่นะครับดังนั้นเนี่ย แนวต้านแข็งแรงแข็งแรงเนี่ยก็น่าจะอยู่แถวๆ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ เหรียญประมาณนี้นะครับ <coughs> ทีนี้ในระหว่างวันเนี่ยนะครับ เราอาจจะเห็นราคาทองคำ rebound ขึ้นไป ใกล้ๆ หนึ่งพัน หกร้อยสี่สิบ เหรียญกว่าๆเนี่ยนะครับ ใครที่จะทำกำไรออกมาก่อนก็สามารถที่จะทำได้ นะฮะ ส่วนใครที่จะไปรอ เปิด short เปิด sell นะครับเดี๋ยวรอให้ให้ราคาเนี่ยชนใกล้ๆ เส้น downtrend ตรงนี้ก่อนดีกว่านะครับก็คือประมาณ หนึ่งพัน หกร้อยห้าสิบ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ เหรียญลง ขึ้นไปก่อนนะครับ นะฮะก็คือเส้น downtrend ตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นระดับเส้นค่าเฉลี่ยห้าสิบวันหนึ่งร้อยวันด้วยนะฮะก็ ดังนั้นเนี่ยนะฮะในตอนนี้ก็ยังมองว่าการดีดตัวขึ้นก็ยังไม่น่าจะทำได้สูงนะครับเพียงแต่ว่า เป็นการเคลื่อนไหว ภายในกรอบนะครับไม่ว่าจะเป็นกรอบแนวรับแนวต้านของวันวานนี้ก็สามารถใช้ได้ นะครับจะเป็นแนวรับของวันวานนี้ก็ใช้ได้นะครับดังนั้นเนี่ย การเคลื่อนไหวของราคาทองคำในช่วงนี้อาจจะ ยังยังอยู่ในวงจำกัดนะครับแล้วก็เคลื่อนไหวอยู่ในกรอบแคบๆไปก่อนนะครับ แล้วก็เราคงจะต้องติดตามในเรื่องของ ตัวเลขเศรษฐกิจนะฮะแล้วก็ปัจจัยในเรื่องของการประชุมนโยบายการเงินของสหรัฐนะครับที่จะมีขึ้นใน ช่วง ประมาณกลางๆสัปดาห์เนาะ นะครับน่าจะทราบผลประมาณกลางๆสัปดาห์เนี่ยนะฮะ ก็ใครที่ รอนะครับรอการประกาศผลออกมาก่อนเนี่ย ก็ก็สามารถทำได้อยู่นะฮะก็คือพูดง่ายว่า วันเนี้ย ระหว่างวันเนี่ยน่าจะเล่นได้รอบสั้นๆเท่านั้นนะครับก็คือ ใกล้ๆบริเวณเส้นค่าเฉลี่ยตรงนี้นะครับนะ ก็จะมีแนวรับกับแนวต้านที่ที่ได้หาไว้นะครับได้คำนวณไว้ในช่วงเช้านะครับหลังจากนั้น ถ้าดีตัวขึ้นมาถ้าใครเข้าซื้อแล้วมีกำไรก็ก็คงจะต้องปิดกำไรไปนะครับ นะแต่ว่าทองคำแท่งเนี่ยนะครับ เปิดตลาดช่วงเช้ามาเนี่ยนะฮะ หลุด สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะ นะหลุดลงมาแล้วนะนั่นอาจจะเป็นเพราะว่าค่าเงินบาทนะครับค่าเงินบาทเนี่ยมันอาจจะมีการย่อตัวลงมานะครับ เนี่ยนะฮะเมื่อวานนี้เงินบาทเนี่ยสูงสุดไปถึง สามสิบแปดจุดหนึ่งสี่ เลยนะเมื่อวานนี้นะครับนะแต่ว่า เช้าวันนี้นะฮะราคาอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดเก้า นะฮะจุดเก้าห้าเก้าสี่ ประมาณนี้ นะก็เลยทำให้ ราคาเปิดในช่วง เปิดตลาดในเช้านี้นะฮะราคาอาจจะหลุดต่ำกว่า สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะแต่ถามว่า เอ่อ ถ้าดูจาก ทรงของเงินบาทแล้วเนี่ย นะฮะ นะก็ เดี๋ยวนะฮะ เดี๋ยวผม ขออนุญาต ดูกราฟของ ดอลลาร์ index นิดหนึ่งแป๊บหนึ่งนะครับ ผมขออนุญาต แชร์ครับแชร์กราฟ ดอลลาร์ index นิดหนึ่งนะครับ คืออย่างนี้นะครับเนื่องจากว่าระยะเวลาเนี่ยเริ่มเข้าใกล้ในเรื่องของการประชุมนโยบายการเงินหรือประชุมเรื่องดอกเบี้ยเนี่ยฮะพิจารณาเรื่องดอกเบี้ยเนี่ยนะครับ ช่วงนี้นะครับอาจจะเห็น ดอลลาร์ index นั้นมันอาจจะมีการดีดตัวขึ้นนะครับอ่ะเราไปดูกันนะครับเราไปดูดอลลาร์ index กันนะครับ ขออนุญาตแชร์กราฟดอลลาร์ index ดอลลาร์ index นั้นนะครับนะภาพรวมเนี่ย กำลังจะดีดตัวขึ้นนะครับ นะถ้าเราดูจากภาพกราฟแล้วเนี่ยนะฮะเราจะเห็นว่าณปัจจุบันเนี่ยดอลลาร์ index เนี่ยกำลังจะดีดตัวขึ้นนะครับหากการประชุม มีการขยับขึ้นดอกเบี้ยนะครับนะก็น่าจะแข็งค่าขึ้นได้อีก นะทีนี้แข็งค่าขึ้นได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็น่าจะไปชนตำแหน่งแถวๆตรงนี้นะฮะนะที่ดัชนี หนึ่งร้อยสิบสองจุดห้า นะครับ ปัจจุบันปัจจุบันนี้ดัชนีดอลลาร์ index เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดหนึ่งแปด นะครับ นะก็อาจจะดีดตัวขึ้นไปได้นะก็คือแข็งค่านั่นเองนะครับ แข็งค่า เงินบาทก็จะอ่อน นะครับเงินบาทก็จะอ่อนในในอนาคตข้างหน้านะครับ นะดังนั้นเนี่ยณตอนนี้นะครับณตอนนี้อาจจะย่อลงมาชั่วคราวนะครับสำหรับค่าเงินบาทนะ อันนี้คือคือกราฟดอลลาร์ index นะครับนะก็คือในอนาคตข้างหน้าเนี่ยจะแข็งค่าขึ้นนะนั่นก็คือ กราฟจะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นแท่งสีเขียวเหลืองนะ นะฮะมันจะ มันจะขยับตัวขึ้นต่อไปในลักษณะแบบนี้นะครับอันนี้คือแข็งค่าขึ้นมานะครับ นะแข็งค่าขึ้น ทีนี้เราก็มาดูในส่วนของ กราฟ เงินบาทนะฮะเราย้อนมาเราเราย้อนไปอยู่ในในหมวดของเงินบาทกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่าอันนี้คือกราฟเงินบาทนะครับเราจะเห็นว่าเงินบาทเนี่ยแม้ว่าจะมีการย่อตัวหรืออ่อนตัวลงมานะครับนะฮะแต่ว่าตราบใดถ้า ดอลลาร์ดอลลาร์ index ของเขา มีการขยับตัวแข็งค่าขึ้นมานะฮะหรือกราฟเขาดีดตัวขึ้นไปเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวเงินบาทก็จะดีดตัวขึ้นตามนะครับก็คืออ่อนค่านะครับก็เป็นไปตามกราฟในลักษณะแบบนี้นะครับ จะสังเกตเห็นว่ากราฟดอลลาร์ index กับกราฟเงินบาทเนี่ยจะวิ่งไปในทิศทางเดียวกันเลยนะฮะ คือรูปแบบกราฟเนี่ยจะเหมือนกันเลยคล้ายๆกันเลยนะครับ นะมีการย่อมีการย่อลงมาเล็กน้อยนะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะมีการดีดตัวขึ้นไปนะครับนะก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะฮะ โดยมีแนวต้านอยู่ในแถวที่ สามสิบแปดจุดห้า สามสิบแปดจุดหก นะครับนะอันนี้สำหรับค่าเงินบาทนะครับที่จะ ดีดตัวขึ้นในอนาคตข้างหน้านี้นะครับนะดังนั้นเนี่ย ในช่วงนี้นะครับเราเราเราอาจจะโดนกดดันจากค่าเงินบาทนะครับจากการพักตัวของค่าเงินบาทระยะสั้นๆเนี่ย ทำให้ ราคาทองคำแท่งที่เป็นเงินบาทนะครับ หลุดระดับ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย เหรียญห้าร้อย บาทลงมานะครับดังนั้น ใครจะเข้าซื้อนะครับใครจะเข้าซื้อนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับนะสามารถทำได้เพราะว่า เดี๋ยว ในอนาคตข้างหน้านี้นะครับ ในช่วงการประกาศ ดอกเบี้ยเนี่ย เงินบาทจะอ่อนค่า นะครับเงินบาทจะอ่อนค่าก็น่าจะส่งผลให้ราคาทองคำภายในประเทศนั้นมีการขยับตัวขึ้นไปได้นะครับ นะ อันนี้อันนี้นะครับหลุด สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทลงมาแล้วนะครับทีนี้อ่ะ ปัจจุบันนี้นะครับดูทองคำนะฮะทองคำเนี่ยเริ่ม rebound เริ่มดีดตัวขึ้นมาแล้วนะครับ แนวต้านแรก หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบหก ถึง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบหก เหรียญนะครับ นะ อันนี้คือระหว่างวันนะครับนะแต่ถ้าเป็นวันพรุ่งนี้นะครับนะหรืออาจจะเป็นช่วงค่ำคืน นะครับ แนวต้านมันอาจจะขยับขึ้นมานะครับนะ นะอันนี้คือเผื่อเผื่อแนวต้านในช่วงกลางคืนนะฮะ อาจจะขยับมาที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบหก นะครับนะไปจนถึง หนึ่งพันหกร้อย หก สิบเก้า นะครับนะอันนี้จะเป็นในช่วงกลางคืนหรือวันพรุ่งนี้ นะครับนะ ก็คือน่าจะดีดตัวขึ้นก่อนการประชุมสักระยะหนึ่งนะครับนะก็คือพูดง่ายว่า pattern ของค่าเงินบาทน่าจะเป็นเออขอโทษ pattern ของ ทองคำนะครับมันน่าจะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ ย่อลงมาแล้วนะครับวันวานนี้นะครับ อ่าน่าจะเป็นในลักษณะแบบนี้นะฮะแล้วก็หลังจากวันนี้นะฮะวันนี้น่าจะเป็นลักษณะของการดีดตัวขึ้นไปนะครับอาจจะไปดีดตัวขึ้นไปทดสอบแถวเส้นค่าเฉลี่ยหรือเส้นดาวเทนนะครับ นะฮะน่าจะประมาณนี้นะฮะ และในช่วงของการประกาศดอกเบี้ยเนี่ยนะครับ มันอาจจะมีย่อลงมานะ นะฮะอันนี้อันนี้คือช่วงประกาศดอกเบี้ยนะ นะอาจจะมีการย่อลงมานะครับ กรอบการตั้งรับก็คือ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ เหรียญ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ เหรียญนั่นแหละนะฮะยังสามารถทำได้อยู่นะครับ นะก็ ฝากนักลงทุนนะฮะคงคงพิจารณาตามกรอบแนวรับที่ให้ไว้นะครับ นะแล้วหลังจากการประกาศดอกเบี้ยไปแล้วเนี่ยนะฮะอาจจะมีการขึ้นสูงๆได้แล้วล่ะนะครับนะฮะ นะหลังจากประกาศดอกเบี้ยขึ้นไปนะฮะเราค่อยไป รอลุ้นการดีดตัวขึ้นนะครับอาจจะเห็น หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ เหรียญอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับนะซึ่ง เอ่อ เดี๋ยวขอให้ มีการ ประกาศในเรื่องของการประชุมให้ผ่านพ้นไปก่อนดีกว่านะครับเราค่อยไป ไปคาดการณ์ในหลังการประชุมอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ณตอนนี้นะฮะ ทองคำน่าจะเป็นแพทเทิร์นในในลักษณะแบบนี้ไปก่อนนะครับนะแล้วในช่วงการประชุมมันน่าจะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับนะอันนี้ก็คือมุมมองที่ที่ได้มองไว้นะครับ นะแล้วหลังจากการประชุมเราอาจจะเห็นดีดตัวขึ้นสูงๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะ ก็ อันนี้เป็นเป็นมุมมองที่ที่ได้คาดหวังไว้นะครับได้คาดการไว้นะฮะ ทีนี้เรามาดูกรอบแนวรับแนวต้านระหว่างวันนะครับกรอบการเล่นระหว่างวันนะครับก็คือกรอบตรงนี้นะครับ แนวรับกับแนวต้านระหว่างวันนะครับแนวต้าน Gold Spot หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบหก ถึง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบหก เหรียญ แนวรับ Gold Spot หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบแปด ถึง หนึ่งพันหกร้อยสิบเจ็ด เหรียญนะครับแล้วก็ ข้ามมาที่ เก้าสิบหกจุดห้า นะครับแนวต้านอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยสามสิบ บาทไปจนถึง สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาทนะครับแล้วก็แนวรับทองคำ เก้าสิบหกจุดห้า อยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันสองร้อยแปดสิบ บาทไปจนถึง สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย บาท นะครับนะอันนี้ก็จะเป็นกรอบการเล่นทองคำในช่วง ระหว่างวันในวันนี้นะครับ นะก็ช่วงท้ายรายการนะครับคงจะต้องมาพูดคุยกับนักทุนทางบ้านนะครับสำหรับนักทุนทางบ้านนะฮะ ที่มีคำถามก็สามารถที่จะสอบถามเข้ามาได้ทางรายการเลยนะครับ
ครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คำถามแรกนะครับอาจารย์ครับ คุณ คุณสุภาพรนะครับถ้าเฟดขึ้นดอกเบี้ย ศูนย์จุดเจ็ดห้า มีผลต่อทองมากหรือน้อยคะอาจารย์
ก็น่าจะมีผลในด้านลบนะครับนะก็ ด้านลบต่อทองคำแต่ว่าการย่อตัวคิดว่ายังไม่น่าจะมากนะยังไม่น่าจะลงลึกมากนัก นะครับบริเวณแนวรับ ใกล้ๆ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ เหรียญ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ เหรียญน่าจะเอาอยู่นะฮะน่าจะน่าจะรับได้อยู่เพราะว่า เหมือนกับว่าตัวเลข ศูนย์จุดเจ็ดห้า เนี่ยเรารับข่าวมานานแล้วนะฮะรับข่าวมา เป็นเดือนแล้วนะครับนะแล้วก็ แล้วก็ค่าพอพอมี เจ้าหน้าที่เฟดเจ้าหน้าที่เฟดบางบางท่านเนี่ยออกมาแสดงความคิดเห็นว่าการขยับขึ้นดอกเบี้ย มากเกินไปนะครับอาจจะส่งผล ในด้านลบต่อเศรษฐกิจนะฮะก็เลยทำให้ มีมุมมองว่าด้วย การแสดงความคิดเห็น คราวที่แล้วเนี่ยนะครับอาจจะบั่นทอนในเรื่องของดอกเบี้ยในการประชุมในครั้งหน้า นะฮะก็คือหลังจากการประชุมในครั้งนี้แล้วเนี่ยนะก็จะมีในในช่วงของ เดือนถัดไปเนี่ยนะฮะก็ มันมันก็จะเบาลงนะฮะก็คือนะฮะมุมมองก็คือในเรื่องของดอกเบี้ยก็อาจจะ เริ่มเริ่มที่จะมีมุมมองที่อาจจะ ยืดหยุ่นมากขึ้นนะครับนะ นะเพื่อรักษาเสถียรภาพทางด้านเศรษฐกิจนะครับ ทีนี้ คำตอบนี้นะครับก็คือถ้าเฟดขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดห้า เนี่ยมีผลกระทบทองคำมีครับในด้านลบนะฮะอาจจะเป็นด้านลบแต่ว่า คิดว่าไม่น่าจะรุนแรงมากนักนะฮะเพราะว่ารับข่าวมามาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับนะฮะ
ปั่นปั้นกันมาเป็นเดือนกันนะครับ
ครับ
ว่าจะขึ้น จุดเจ็ดห้านะครับ
ก็ก็ ครับ
ครับผมต่อไปนะครับ คุณอวยพรนะครับสวัสดีครับอาจารย์ปุ้ยและพิธีกรนะครับแล้วก็
ครับสวัสดีครับ
คุณโจนะครับ นั่งรอเลยครับวันนี้สวัสดีครับอาจารย์เช้านี้สองเก้าห้าร้อยอยากเข้ามากเลยครับ
ครับ <laughs> ราคาต่ำกว่าแล้วนะฮะ เก้าสิบหกจุดห้า เนี่ยต่ำกว่า สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย แล้ว นะครับนะ
ครับผม
อ่ะทีนี้ เราเห็น สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อย แล้วนะครับอ่า สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อย ต้นๆหรือกลางๆอ่ะค่อยพิจารณานะครับสำหรับฝั่งซื้อนะ อ่าก็คิดว่า
ครับผม
น่าจะน่าจะมีโอกาสได้เข้าอยู่นะครับนะเพราะว่าเงินบาทช่วงนี้
ครับผม
น่าจะเริ่มพักตัวเนาะน่าจะจะเริ่มแข็งค่าขึ้นมา เล็กน้อยนะครับนะแต่ว่าช่วงระยะสั้นๆนะครับเพราะว่าภาพรวมของเงินบาทแล้วเนี่ย ภาพรวมใหญ่เนี่ยนะครับถ้าดอกเบี้ยขึ้น เงินบาทก็จะต้องอ่อนค่าต่อนะครับ
ครับผม เหมือนก็น่าจะรอซื้อกันพอสมควรนะครับเนี่ยคุณวโรจน์ครับซื้อวันนี้เนี่ยครับหรือว่ารอหลังข่าวรอหลังประชุมดีครับอาจารย์
เริ่มทยอยนะครับ ครับจะจะวันนี้ก็ได้ครับนะถ้าจะถ้าจะ หาจังหวะเข้าซื้อนะครับนะเพราะว่าราคาหลุดต่ำกว่า สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย แล้วนะก็ถือว่าเราได้ราคาที่ค่อนข้างจะดีอยู่เหมือนกันนะครับ
ครับผม อย่างนี้ครับ คุณอวยพรนะครับอาจารย์ค่าซองแท่งสามสิบบาท เฉลี่ยทุนที่สองเก้าแปดแปดสามถือรอหรือ
ครับ
ซื้อตัวเฉลี่ยดีคะ ซื้อตัวเฉลี่ยดี
เอ่อ หรือซื้อถั่วเฉลี่ยนะครับเอ่อถ้า
ครับผม
จะซื้อถั่วเฉลี่ยก็ทำได้นะฮะทำได้อยู่ นะครับเพราะว่า เอาง่ายๆเนาะ เราเราเห็นเทศกาล ในใน ข้างหน้าเนี่ยเราจะเห็นในเรื่องของตรุษจีนที่จะถึงใช่ไหม อีกประมาณสักเดือนสองเดือนนะครับนะ
ครับผม
ก่อนจะถึงตรุษจีนเนี่ยสังเกตได้เลยนะฮะว่า ราคาจะมีการขยับตัวขึ้นนะครับ ขยับตัวขึ้นคือคือตลาดล่วงหน้านะฮะก็คือตลาดฟิวเจอร์เขาจะเก็งกำไรกันไปก่อนนะครับเขาคาดการณ์ว่า เอ่ออาจจะมีการใช้ ทองคำเพิ่มมากขึ้นนะฮะในช่วงเทศกาลหรืออาจจะ เป็นช่วงฤดูกาลของเขานะที่ เดือนพฤศจิกาเดือนธันวาเนี่ยเราอาจจะเห็นราคาทองคำเนี่ยมันเริ่มขยับตัวขึ้นนะครับ นะหลายๆครั้งจะเป็นอย่างนี้นะครับนะก็อาจจะเป็น ช่วงช่วง เดือนนี้พอ วันนี้วันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ
ครับผม
เราอาจจะเห็น กลางกลางเดือนไปแล้วก็ได้นะฮะหรือหลังหลังประชุมเสร็จไปแล้วเนี่ยราคาอาจจะเริ่มเริ่ม เริ่มมีแรงไล่ซื้อกลับขึ้นไปนะฮะดังนั้นเนี่ยใครจะเข้าซื้อถัวเฉลี่ยถัวเฉลี่ยก็ไม่ ไม่ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับเป็นเป็นอะไรที่ที่ ทำได้นะครับเป็นอะไรที่ทำได้แล้วก็ สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยแปดสิบสามเป็นราคาที่ถัวเฉลี่ยนะครับถ้าเราซื้อถัวเฉลี่ยอีกสักสักออเดอร์หนึ่งนะก็จะได้ราคาที่ ถัวเฉลี่ยถูกลงมานะครับนะส่วน ถ้าซื้อแล้วนะครับแนะนำถือถือเราต่อไปนะครับคิดว่า ราคาน่าจะขึ้นได้สูงมากกว่านี้นะครับนะ น่าจะน่าจะไปได้นะครับเราอาจจะได้เห็นใกล้ๆ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย สองหมื่นเก้าพันแปดร้อย อีกสักครั้งหนึ่งนะครับนะถือรอไว้ก่อนก็ได้นะครับ
ครับผม ก็ถ้าถามผมนะครับ อาจจะต้องรอข่าวออกนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดมันจะขึ้นก็ปล่อยมันขึ้นไปปิดนะครับ แต่ถ้าเกิดถ้าจะให้ถัวจริงๆอยากให้ถัวไกลนิดนึงนะครับ เพราะว่า
อือฮึ
ยิ่งซอยไม้เข้าแพงห่างเนี่ยมันจะออกได้ง่ายหน่อยนะครับ ถ้าเกิดรีบเข้าไปเดี๋ยวจะพอติดบนมันจะติดกันหมดนะครับ
ครับ
ผมเดี๋ยวตัดสินใจพลาดกันนะครับ แล้วก็ช่วงท้ายปีก็
ก็ทิ้งช่วงราคาไว้สักหน่อยหนึ่งนะครับทิ้งช่วงราคาไว้สักนิดหนึ่งนะครับ
ครับ
ห่างกันสักห้าเหรียญสิบเหรียญนะฮะซื้อถัวเฉลี่ยไปนะครับ
ครับ ครับผม ก็คำถามน่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ อาจารย์ครับผม ก็ต้องขอบพระคุณอาจารย์ปุ้ยมากครับที่คำชี้แนะครับ
ครับ นะฮะ
ยังไงเดี๋ยวขอรบกวนอาจารย์เอ่ออัปเดต แนวรับแนวต้านให้กับท่านผู้ชมที่เข้ามาทีหลังอีกทีได้ไหมครับ
ครับก็วันนี้นะฮะมุมมองคำถามเนี่ยจะไปในทิศทางเดียวกันเลยนะฮะก็คือ
ครับผม
ส่วนหนึ่งก็น่าจะรอซื้อนะครับแล้วก็ ส่วนหนึ่งก็น่าจะไปรอปิดทำกำไรนะครับนะมีบางส่วนที่ ยังติดดอยแล้วก็จะไปรอถัวเฉลี่ยนะครับดังนั้นในรอบนี้สามารถทำได้นะครับยังสามารถที่จะ หาจังหวะเข้าซื้อพอรอเก็งกำไรที่ที่จะขาขึ้นเนี่ยสามารถทำได้เพราะว่าเรามองว่าหลังหลังการประชุมเนี่ยราคาน่าจะมีการขยับตัวขึ้นนะครับดังนั้น ช่วงนี้นะครับเราอาจจะโดนกดดันสักระยะหนึ่งก่อนนะครับนะแต่อะไรก็ตามนะเมื่อวานนี้ก็มาตามกรอบแล้วนะฮะกรอบแนวรับของ Gold Spot นะครับนะแล้วก็มีการดีดตัวขึ้นไปตามคาดนะครับนะ จะติดขัดก็ในเรื่องของเงินบาทนะที่ยังแข็งค่าอยู่เท่านั้นเองนะครับดังนั้นในขณะในขณะที่ Gold Spot ยังกำลังกำลังขยับตัวขึ้นไป นะครับก็น่าจะพอช่วยได้นะครับทำให้ราคาน่าจะ ไม่ทรงตัวก็หรืออาจจะมีการขยับตัวขึ้นได้ระหว่างวันนะครับนะ มาสรุปกรอบแนวรับแนวต้านนะครับ Gold Spot นะครับ Gold Spot อยู่ที่แนวต้าน หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบหก แล้วก็ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบหก เหรียญนะครับแนวรับ Gold Spot อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบแปด ถึง หนึ่งพันหกร้อยสิบเจ็ด เหรียญนะครับแล้วก็ข้ามมาที่ เก้าสิบจุดห้า นะครับ แนวต้านอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยสามสิบ บาทนะครับไปจนถึง สองหมื่นเก้าพัน เจ็ดร้อยสามสิบ บาทนะครับนะแล้วก็แนวรับทองคำเก้าสิบห้าอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันสองร้อยแปดสิบ บาทไปถึง สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย บาทนะครับนะอันนี้ก็จะเป็นมุมมองแล้วก็กรอบการเล่นระหว่างวันในวันนี้นะครับนะก็เราก็คงจะต้องติดตามนะฮะในเรื่องของการประชุมนะฮะที่จะมีขึ้น ในช่วงวัน น่าจะเป็นวันพุธนะวันอังคารหรือวันพุธเนี่ยนะฮะเราไปติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะว่าเฟดนั้นจะปรับดอกเบี้ยไปที่ระดับราคา ที่ตัวเลขเท่าไหร่นะครับจะเป็น ศูนย์จุดห้า หรือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับก็ ต้องรอดูในรอบนี้นะครับนะถ้า ขยับไป ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะฮะก็น่าจะมีผลในด้านลบต่อราคาทองคำนะครับแต่ถ้าเป็น ศูนย์จุดห้า นะครับนะถ้าเป็น ศูนย์จุดห้า นี่อาจจะมีการ ดีดตัวขึ้นได้นะครับอาจจะมีการดีดตัวขึ้นได้ในในช่วงประกาศนะครับนะก็อยู่ที่ตัวเลขในวันในในวันประกาศด้วยนะครับ วันนี้ก็คงให้มุมมองกับเพียงเท่านี้ก่อนนะครับและคงจะต้องมา พูดคุยแล้วก็ติดตามแนวโน้มราคาทองคำกันต่อไปในคลิปคลิปหน้านะครับวันนี้ก็คงจะต้องจากลากันไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ ขอกล่าวลาณตอนนี้เลยนะครับวันนี้ ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับอาจารย์ครับขอบพระคุณมากนะครับอาจารย์ที่ครับชี้แนะนะครับแล้วก็เหมือนจะมีคนถามท่านท่านหนึ่งนะคุณวโรจน์นะครับ ควรเราซื้อหลังการประชุมเฟดภายในประมาณกี่ชั่วโมงนะครับหรือมันดึกครับก็ประชุมก็มีตีหนึ่งประมาณคืนคืนวันพุธนะครับแล้วก็เป็นตีหนึ่งพฤหัสนะครับผมก็ช่วงนั้นนะครับอาจจะต้อง อ่าเฝ้ารอนิดนึงนะครับ ก็ต้อง โอเคครับก็คำถามก็วันนี้ได้เพียงเท่านี้นะครับก็ต้องขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่คอยติดตามรับชมรับฟังนะครับถ้าเกิดใครเนี่ยมีคำถามนะครับแล้วเราตอบให้ไม่ทันในไลฟ์นะครับ ก็สามารถทิ้งคำถามไว้ได้นะครับจะมีทาง Marketing เนี่ยดูแลย้อนหลังให้นะครับ แล้วก็สำหรับใครนะครับที่สนใจเปิดพอร์ตเปิดพอร์ตกับทางเรานะครับก็สามารถติดต่อตามช่องทางขึ้นมาด้านล่างได้เลย และอย่าลืมนะครับกดติดตามเราได้นะครับในเพจ Facebook นะครับ GCAP Gold หรือกด Subscribe ช่อง YouTube GCAP Gold เช่นเดียวกัน คุณจะไม่พลาดทุกโอกาสทองในการลงทุนนะครับและสามารถดูย้อนหลังได้ด้วย แล้วก็สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่คอยติดตามรับชมรับฟังนะครับแล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่นะครับกับรายการทันเรื่องทองนะครับ เวลา แปดโมงห้าสิบ เป็นต้นไปนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ